เฮ้ยแฟนกูมา
เอางี้
กูขอออกไปดูก่อนเว้ย
เดี๋ยว มึงจะไปไหนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็มึงบอกไปแล้วว่ามึงตายแล้วเขาต้องมาดูศพมึง
เอางี้
ไปจัดแจงเลยเร็ว
ก็ต้องไป เอา
นอน
เฮ้ยศพต้องแต่งหน้าด้วย
ไปเถอะนอนกันไปเร็ว
พี่มึง
แต่งหน้า
ไม่ต้องห่วงแล้ว
เฮ้ยหน้ามึงสดไปว่ะ
ฮะ
หน้ามันสดไป
เอางั้นเอาซิดๆหน่อย
ต้องซิ
เฮ้ยเยอะไป
อะไร
เยอะไป
เยอะไปออกไป
โอ้เพราะหน้ามึงสวย
ถอยนะ
หน้ามึงสวยมากเลย
เฮ้ยจืด ฟังเลย
เฮ้ยเยอะไปเยอะไป
เฮ้ยไม่เยอะหรอก
เยอะไป
เรื่องเยอะ
โอ้ยพี่ก้อง
อะไร
เล่นอย่างนี้ก็ถีบหน้าผมเลยดิ
อ้าวก็ไม่บอก
กูประชด
รู้ได้ไงว่ามึงพูดอย่างนั้น
ประชด มึงเข้าใจไหมพี่คำว่าประชดเนี่ย
ไม่รู้กูรู้จักแต่ปลาช่อน
แหม
ปลาช่อนอีก
เดี๋ยวก็ถีบลิเกใส่แล้ว
ไปหน่อยมันตายแล้ว
โอ้โห มันละของมันนะเนาะ
โอ้ยอีบอยโดนจริงอีเหี้ย
จริงเธอ ระวังนะ อย่าให้น้ำตาหยดใส่ศพเดี๋ยวมันจะเป็นเวรเป็นกรรม นั่นไงหยดแล้วนั่น
โอ้ยอีเหี้ย ที่พายเอาออกเลย
ไม่มีหรืออะไรหูไม่ดี
อีสัตว์กินยังปลาสลิดเลย
มวยเอาผัดหมี่มาเลยเหรอ
อีเหี้ยมานั่งแลบลิ้นอยู่แพ้แพ้เนี่ย
เอากูมาดูหนังเอ็กซ์แล้วมึงเนี่ย
มึงให้มันมาตรฐานมันสิบวย ที่ผายเหนื่อยทนได้ร้อนทนได้แต่เหม็นกูไม่ไหว
เพราะมันเป็นการแสดง
แสดงเหี้ยอะไรมึงลองบ้างไหมล่ะ
เนี่ยก็กูเหม็น
ไม่เคยพาไปเจอสบู่เลยมั้ง เอาถ้าไม่อยากแดกหอยแครงไปแล้ว
มึงก็ทนทนหน่อยนะ
มึงมานอนดิมามึงทนได้มึงนอนดิ
ไม่เอา
ต้องสมบทบาท
เดี๋ยวค่อยเข้าเรื่องให้กูนอนก่อน ขยันร้องจริงแม่มึงตายเหรอ ไม่ต้องร้องหรอกคนที่น่าร้องว่าผัวมึง
ไหนแล้วผัวมึงอะ
ที่ผายไอ้นั่นก็เมามึงถึงมาเอาอีเหี้ยเนี่ย
อ๋อ
อีสัตว์รูปร่างยังปลามังกรเลย ว่างๆเนี่ยพาลูกมึงไปโกนผมไฟบ้างนะอีบวย
ทำไมอ่ะ
อีที่ผายผมจะปิดปากอยู่แล้ว อุ้มมากูนึกว่าอุ้มสิงโตมา
ผมมันมีลูกเหรอเนี่ย
ลูกมันเนี่ยกูตกใจที่ผายผมเยอะกว่าขนในตัวอีก เข้าเรื่อง อีเหี้ยเดี๋ยวให้กูนอนก่อน